เปิดใจเจ้าของเงิน 500,000 หล่นกลางถนน เผยโชเฟอร์แท็กซี่ไหว้ขอโทษคืนเงินไม่ครบ จากกรณีที่เพจดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 ได้โพสต์คลิประบุข้อความว่า พี่เอามาคืนหรือส่งคืนที่สน.พื้นที่เถอะ ไม่งั้นพี่จะโดนข้อหายักยอกทรัพย์ เก็บกระเป๋าเงินได้แล้วไม่คืนค่ะ บอกว่าไม่ได้เก็บทั้งๆที่มีหลักฐานช่วยประจานหน่อยค่ะ แถวเลี่ยงเมืองนนท์ปากซอย 7 ค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่บริเวณซอยเลี่ยงเมืองนนทบุรี 5 ถนนเลี่ยงเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีดังกล่าว หลังทราบว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 19:10 น.ตำรวจที่สภ.เมืองนนทบุรีสามารถติดตามตัวโชเฟอร์แท็กซี่ได้ทราบชื่อต่อมาคือนายไพรัตน์เพ้งเมืองอายุ 51 ปี ที่บ้านเช่าย่านลาดพร้าวก่อนจะนำตัวมาสอบสวนโดยอ้างว่าที่ไม่แจ้งความว่าเก็บกระเป๋าใส่เงินได้เพราะไม่รู้ว่าจะไปแจ้งที่ไหนจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดต่อผู้เสียหายให้เข้ามาพบเพื่อรับเงินคืนโดยโชเฟอร์แท็กซี่ได้ยกมือไหว้ขอโทษที่ไม่ส่งกระเป๋าที่เก็บได้ให้กับตำรวจตามหาเจ้าของและขอบคุณผู้เสียหายที่ไม่ดำเนินคดีกับตนซึ่งทางผู้เสียหายและครอบครัวไม่ติดใจเอาความพร้อมได้ยกเงินส่วนที่โชเฟอร์แท็กซี่นำไปใช้จ่ายซื้อทองคำและเล่นสล็อตก่อนจะลงบันทึกประจำวันเพื่อถอนแจ้งความ นางสาวอาริยากล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตามไปหาโชเฟอร์แท็กซี่ที่บ้านพักและค้นหาทรัพย์สินของตนซึ่งได้คืนมาไม่ครบเพราะโชเฟอร์แท็กซี่นำเงินไปเล่นสล็อต 40,000 บาทและซื้อทองคำประมาณ3 บาทกับอีก1 สลึงส่วนเมียของโชเฟอร์แท็กซี่ก็นำเงินไปซื้อของใช้ด้วยเขาไม่มีจิตใจที่จะนำเงินมาคืนถ้าตำรวจตามไปเจอช้ากว่านี้อีก1 หรือ 2 วันเงินคงหมดเพราะโชเฟอร์แท็กซี่ติดการพนันเขาได้กล่าวขอโทษตนและครอบครัวซึ่งตนก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเพราะต้นเหตุก็มาจากตนวางของไม่ดีและทำกระเป๋าใส่เงินหล่นถ้าเราไม่ทำตกเขาก็คงไม่เก็บเขาคงไม่ตั้งใจเราก็คิดว่าส่วนหนึ่งนั้นเป็นความผิดและความประมาทของตัวเองด้วยอยากฝากไว้ให้สังคมน่าอยู่ขึ้นถ้าเก็บของใครควรจะส่งคืนเจ้าของอาจจะได้สินน้ำใจคืนมากกว่าที่เอาไปตอนแรกตนได้พูดคุยกับลูกสาวไว้ว่าหากคนที่เก็บได้นำมาคืนจะให้เงินเป็นน้ำใจ 100,000 บาทแต่พอเป็นแบบนี้ก็เลยคิดว่าไม่เอาเรื่องเขาดีกว่าส่วนเงินที่โชเฟอร์นำไปใช้สอยก็ถือว่ายกให้ตนคิดว่าเงินตกหล่นโอกาสที่จะได้คืนนั้นยากถือว่าโชคดีที่เรายังได้เงินคืนซึ่งตนได้เงินสดมารวมกับทองคำประมาณ 420,000 อยากจะฝากถึงบุคคลสมัยนี้กล้องวงจรปิดเยอะมากเก็บของได้อย่าประมาทไม่คืนเจ้าของอย่าเล่นกับระบบเพราะว่าเทคโนโลยีทันสมัยแล้วตนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานไวมากทำให้ตนได้รับเงินคืนเร็วซึ่งตนก็ได้สั่งสอนโชเฟอร์แท็กซี่ไปว่าอย่าทำแบบนี้อีกให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ซึ่งเมียเขาก็ร้องไห้ขอโทษและก็ขอบคุณที่ถอนแจ้งความ